ดูอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับที่นักวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคว้าสองรางวัลนวัตกรรมระดับโลกจากผลิตภัณฑ์ครีมนวดบรรเทาอาการปวดและสารสกัดสมุนไพรรักษาโรคเบาหวานด้วยเทคโนโลยีนาโนครับ คุณผู้ชมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงรัตติรสคนการนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับได้นำผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยสองรายการคือครีมนวดบรรเทาปวดสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ดูแลผู้ป่วยเบาหวานจากสมุนไพร ที่ใช้เทคโนโลยีนาโนเพิ่มความสามารถและทำให้สมุนไพรนะครับสามารถออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเข้าประกวดในงานประกวดนวัตกรรม Euro Invent สองพันยี่สิบ ที่ประเทศรัสเซีย โดยทั้งสองรายการนะครับก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากงานประกวดนวัตกรรมระดับโลกซึ่งจะช่วยทำให้สมุนไพรไทยนะครับเป็นที่รู้จักและเพิ่มมูลค่าได้อย่างมาก
มันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทาแล้วมันไม่ซึม หรือทาไปแล้วสารบางตัวมันออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ มันอาจจะเกิดการสลายตัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแก้ปัญหานั้นโดยการที่เอาสารสกัดจากสมุนไพรไปใส่ในอนุภาคขนาดนาโนเมตร ซึ่งเล็กมากๆ เล็กกว่าเส้นผม แปดร้อย เท่า มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น จากการที่มันเล็กขนาดเนี้ยค่ะ เวลาเราเอาไปใส่ในครีมเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สารสกัดจากสมุนไพรซึมผ่านเข้าไปยังตำแหน่งที่ปวดและอักเสบได้เป็นอย่างดี
ทั้งนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงรัตติรสค่ะก็ได้ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากสมุนไพรไทยและส่งเข้าประกวดงานวิจัยทางด้านนวัตกรรมในระดับนานาชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะโดยได้รับรางวัลนวัตกรรมจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรรวมทั้งสิ้น สิบสี่ รางวัลด้วยกันค่ะ